ฮัลโหล โอเค วันนี้นะครับ อยู่กับผมเนาะเช่นเดิมนะครับกับซีกายผมชอบสอบพูดคุยใจที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่นะครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีคือดีคือแย่ครับมันอยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเค วันนี้กับการพูดคุยเมะในซีซั่น 4 2024 นะครับก็เอามาตอนนี้ก็เหลือประมาณ 5 เรื่องสุดท้ายนะครับ เหลือประมาณ 4-5 เรื่องสุดท้ายครับนะว่าเป็นการจบโปรเจกต์ของซีซั่น 4 2024 แล้วนะครับก็หลังจากนี้จะเป็นอนิเมะแบบ3ตอนแรกวันละเรื่องนะครับรู้จักว่าเราผ่านสัปดาห์นรกประมาณ3เรื่อง4เรื่องต่อวันมาแล้วนะครับอันนี้ก็เราดูแล้วกันครับว่าอนิเมะหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนแรกแต่ก็ต้องพูดว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นค่อนข้างกลางๆนะครับมีอนิเมะที่ธรรมดาซะส่วนใหญ่นะแต่ไม่ถึงขั้นระดับแย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็อย่างตรงว่าซีซั่นนี้ก็ยังมีเมะดีๆที่เรารู้สึกสนใจบ้างเช่นพวกของบีลิซิโร่อะไรแบบนี้ดันๆอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เราดูว่าหลังจากนี้ยังไงต่อนะครับโอเคถ้าชอบเลยก็เลยตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันช่วยด้วยนะครับผม ขอบ้านครับสวัสดีตากันครับขอฝากช่วยนะผมการที่นะถ้าคนอยากสนับสนุนผมนะครับผม donate อยู่ข้างล่างนะครับ Super Chat และ Membership นะครับณตอนนี้คือต้องบอกก่อน ว่าใน YouTube ที่ผมอัปเดตไลฟ์ตอนนี้คือเหมือนว่า YouTube จะปิดรายได้ของผมสร้างรายได้ของผมตอนนี้ก็มีแค่ donate เดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมายืนยันจากการลิงก์ของที่สร้างรายได้ YouTube ก่อนนะครับถึงจะมาเป็น Super Chat Membership นะก็แล้วแต่สถานพวกคุณนะครับโอเควันนี้หนูกับเรื่องที่18เรื่องที่19นะครับก็มาเป็นคลิปเนาะเพราะเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับผมในวันนี้ตรงช่วงนี้ผมลงคลิปนั้นมีไลฟ์ซีมกายทอล์กเลยนะแบบในทำให้ตัวของไลฟ์สามตอนแรกนะครับจะมาเป็นคลิปเท่านั้นนะครับในวันนี้เท่านั้นนะส่วนที่เหลือก็จะมาเป็นคลิปอย่างเดียวนะครับมาจะมาเป็นไลฟ์อย่างเดียวแล้วนะมาไลฟ์ที่เหลือครับจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่มาเป็นคลิปนั่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าไลฟ์ชนกับซีมกายทอล์กนะครับโอเคครับมาเรื่องที่18นะครับเรื่องที่19นะครับเป็นอนิเมะแนวย้อนเวลานะครับผม comedy แฟนตาซีโรแมนติกนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของรู้ความตัวของนางเอกเรารู้ความลับของเจ้าชายนะครับก่อนตายนะครับเธอถูกย้อนเวลาไป6ปีนะครับผมตอนอายุ10ขวบนะครับผมกำลังจะเป็นคู่หมั้นเจ้าชายนะครับผมเพื่อป้องกันจะเกิดหายนะครั้งหนึ่งเขาจึงอ้างรักกับชายนะครับผมแต่ว่าชายนั้นกลับเป็นจักรวรรดิผู้ชั่วร้ายที่เป็นศัตรูกับเธอในอนาคตนะครับแต่เขากลับยอมเขาเสนอเด็กน้อยแบบเธอนะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวย้อนเวลาที่แน่นอนมีความน่าสนใจดีนะครับแต่เรื่องนี้ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคครับก็เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า เปิดปุ๊บ อ้าวค้าง โธ่ โอเคอุตส่าห์เป็นเสียงยังค้างอีกมานะครับผม Yarinaoshi Reijou wa Ryuutei Heika wo Kouryakuchuu ครับผมด้วยชื่อไทยเริ่มต้นชีวิตใหม่มาพิชิตใจจักรวรรดิมังกรครับตามนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้จะมีลิขสิทธิ์ในไทยเนาะฟีนิกซ์เนาะตามนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรน่าเสียดายนิดนึงที่เรื่องนี้ไม่มีเสียในไทยนะแต่ว่าเรื่องนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่พิชิตใจจักรวรรดิมังกรเนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมว่าการนำเสนอแนวย้อนเวลาของมันน่าจะเป็นแนว casual ที่น่าสนใจดีนะครับแต่ก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะโอเคตามที่ผมเคยพูดไว้เรื่องนี้ไม่มีเสียไทยมีแค่ที่นั้นคือ Crunchyroll แหละครับก็น่าเสียดายหนึ่งที่เรื่องนี้ไม่มีเสียไทยแต่ก็ต้องพูดว่าซีซั่นนี้รู้สึกว่าเรื่องที่จะไม่มีลิขสิทธิ์ไทยค่อนข้างจะน้อยนะรู้สึกประมาณ 2-3 เรื่องมั้งที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ไทยครับ 3-4 เรื่องก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะซีซั่นนี้ถือว่าค่าลิขสิทธิ์ทำตัวดีนะครับผมเพราะจากว่าที่ไม่มีแค่ Crunchyroll ที่เดียวนับว่าน้อยอยู่นะตามนั้นนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีปัญหากับการดู Crunchyroll ผมว่าสมัคร Crunchyroll ไป เพื่อดูอนิเมะแต่เรื่องที่มันเข้า Crunchyroll นั้นผมว่าเป็นอะไรดีนะเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ Crunchyroll ก็เริ่มตีพากย์ไทยแล้วเนาะผมจะสังเกตว่าตอนนี้พากย์ไทยก็เริ่มเอามาลงเรื่อยๆเนาะตามนั้นนะครับฉันอ่ะ เรื่องนี้ผมก็ใจดีที่ ไม่ได้ดูที่ Crunchyroll แล้วคงจะไปดูใต้ดินนะแต่ว่าก็ยอมรับตรงว่าใครเรียนเก่งภาษาหรือใครที่แบบว่ามีกำลังทรัพย์มากพอผมว่าไปอุดหนุนที่ Crunchyroll กันด้วยนะครับก็ถ้าสักวันหนึ่งมีในแพลตฟอร์มในไทยก็อย่าลืมมาดูแบบของลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับโอเคในไทยอะนะเอาล่ะเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นะครับผมพิใจจากวดีมังกรนะ ซีรีส์นี้นะครับผมก็เดาว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะธรรมดาผมดูจากคอนเซปต์เรื่องราวต่างผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ค่อนข้างเฉยๆแต่สิ่งที่นำเสนอน่าสนใจก็คือเรื่องราวของทั้งสองคนนี่แหละคือเรื่องราวของน้องที่ผมเชื่อว่าใครชอบน้องผมเหลืองใครชอบตัวจิวเนี่ยผมว่าคนน่าจะแบบรู้สึกสนใจกับ character น้องแต่เลยใครที่เป็นแฟนคลับของมังงะของซีรีส์นี้นะครับในเวลซีรีส์นี้ผมว่าคุณน่าจะสนใจน่าติดตามดีพี่แต่ว่ามันมีลิขสิทธิ์ในไทยนี่แหละตามนั้นนะครับผมแต่สำหรับผมมองว่าคอนเซ็ปต์เรื่องราวย้อนเวลานี่มันมีประมาณกี่เรื่องแล้ววะ <laughs> นั่นแหละครับเลยแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ก็ผมพูดตรงว่าไอ้เรื่องแต่เรื่องอ่ะที่ผมพูดว่าไม่สนใจซ้ำซากจำเจตามผมก็หวังให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ทำได้ดีตามนั้นอ่ะผมไม่ได้สนความซ้ำซากจำเจขนาดนั้นแต่ว่าผมสนแค่ว่าไอ้เนื้อเรื่องของมันคุณจะสามารถทำให้มันดีมากน้อยแค่ไหนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เรื่องที่ผมคาดหวังนะโอเค ตัวที่ทำเนาะ JC Staff ไอ้ JC แม่งเอ้ยคือผมคิดว่าผมจะคาดหวังตัว KJ มากน้อยขนาดไหนนอกจากว่า ก็ปีนี้อ่ะซีซั่นนี้มึงทำงานเมค9เรื่องครับฮัลโหลคือมันเป็นอะไรที่น่ากังวลนะเพราะผมก็พูดถึงเรื่องแรกแล้วก็คือ Magic Lumiere ใช่ไหมซึ่งงาน Magic Lumiere ก็เริ่มเห็นผลแล้ว <laughs> ตามนั้นนะครับแล้วก็อันนี้คือเรื่องที่3เรื่องที่2แล้วก็เรื่องที่3น่าจะเป็นมาโฮเนาะแล้วซีซั่นที่แล้วก็จะเป็น2มิติลิศาสตร์รวมกันนี่8-9เรื่องโอ้ my god มึงทำเยอะไปไหนยังไม่นับซีซั่นนี้มีดามาจิ5นะคือแบบโอ้โห เยอะไปไหนเนี่ยคุณพี่ ตามนั้นนะครับแต่ก็เราดูแล้วกันเรื่องคุณภาพงานจะเป็นไงบ้างนอกจากว่าโอ้ไอ JC ก็ไม่ใช่เป็นโซนเล็กๆนะแต่ว่าทำงาน8-9เรื่องในซีซั่นเดียวมันก็ ไม่รู้จะเป็นไงเนาะอันนี้ก็ต้องเราดูงานภาพกันเพราะเป็นอะไรที่น่ากังวลจริงๆอันนี้ผมยอมรับสารภาพเลยครับมันน่ากังวลแบบ ไม่รู้จะกังวลยังไงแล้ว ตามนั้นนะครับโอเค มาเราพูดถึงตัวของผู้กำกับคนบทนะครับ ข้างบนฝนตกแล้วนะผู้กำกับนะครับซูซูกิเฮนาโร่นะครับจากซีรีส์ Angel of Death นะครับทูตสวรรค์พันอมหิตนะครับพลังการแห่งราชกุหลาบนะครับผมตามนั้นซึ่งสองผลงานนี้ก็นะ คนเขียนบทนะครับผมโอชิโนะอาซุโอะครับซึ่งเป็นคนเขียนบทที่ทำงานเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูว่ากึ๋นของผู้กำกับและคนเขียนบทจะออกมาทำได้ดีแค่ไหนแต่ผู้กำกับก็มีประสบการณ์แล้วจากทีมงานเจเซียตาวเช่นAngel of Death เนาะแล้วก็พนักงานแห่งราชกุหลาบนะครับแต่ว่าคนเขียนบทเนี่ยสิเขาจะเขียนบทออกมาให้มัน work แค่ไหนกันอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับจำแล้วแหละโอเค มาเราพูดถึง3ตอนแรกของซีรีส์นี้กันเลยนะครับจริงๆแล้วเรื่องของพวกแบบการอัดเสียงอะไรต่างคลิป3ตอนแรกมันจะจบแบบเร็วๆนะครับประมาณไม่ถึง20นาทีแหละแต่ถ้าเป็นการไลฟ์เนี่ยมันจะมีการพูดกับคนดูบ้างอะไรก็ตามเป็นการให้ความเห็นกันนะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า3ตอนแรกเหมาะกับการเป็นไลฟ์มากกว่าหลังจากนี้เพราะว่าผมก็จะแบ่งเวลาผมไปใช้ชีวิตส่วนตัวตัวเองแล้วก็พักผ่อนตัวเองด้วยเนาะตามนั้นนะครับเพราะจริงๆเลยคือมันก็เหนื่อยแหละมาครับเราพูดถึงเรื่องย่อนะครับก็คือเรื่องหลังความรู้ความรักของเจ้าชายคู่มั่นนะครับตนทำให้จิวนะครับถูกติดประหารชีวิตก่อนตายถูกย้อนไปเวลาเมื่อ6ปีก่อนนะครับตอนอายุ10ขวบช่วงที่กำลังจะเป็นคู่มั่นของเจ้าชายนะครับเพื่อป้องกันโอกาสที่จะพบหายนะอีกครั้งหนึ่งเธอจึงอ้างพบรักกับชายอื่นแต่บังเอิญชายนั้นกลับเป็นจักรวรรดิฮาเดสผู้ชั่วร้ายและเคยเป็นศัตรูกับเธอในอนาคตนะครับแต่เขากลับยอมรับข้อเสนอจากเด็กน้อยแบบเธอครับก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่พิชิตใจจากเลดี้มังกรนะครับโอเคคะแนน ML นี้ที่บีนะครับผมคะแนน ML อยู่ในเกณฑ์นี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม 7.25 นะครับจะใช้ได้เลยนะอันนี้ DB นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะตอนนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ 5.92 ครับและอันนี้นะครับผมอยู่ในเกณฑ์เฉยๆนะครับผมเรียกได้ว่าเฉยๆนะ 68% ครับผมก็เกณฑ์คะแนนทั้ง3ที่นับว่าแตกต่างกันอยู่นะบางที่ก็จะดีบางที่ก็จะดูเฉยๆบ้างอะไรก็ตามนะครับมันก็จะดูว่าคุณภาพของซีรีส์เป็นไงบ้างนะครับโอเค3ตอนแรกของซีรีส์พิชิตใจมังกรเป็นไงบ้างนะครับผมเลยประมาณ9ตอนที่เหลือผมไม่รู้เป็นไงแต่ตอนนี้เราจะพูดถึง3ตอนแรกนะครับ โอเค ซีรีส์นี้คือซีรีส์แนวโรแมนติกหนึ่งเรื่องในปีนี้ในซีซั่นนี้เนาะซีซั่นนี้รู้สึกโรแมนติกจะประมาณ 4-5 เรื่องเนาะซึ่งก็พูดตรงนะจากใจพวกเรานะครับผมคุณคิดว่าซีซั่นนี้ดีที่สุดคือเรื่องอะไรมันเดาง่ายอยู่แล้วครับเพราะคุณดูครบทุกเรื่องแล้ว นะครับมันเดาแบบเงาง่ายมากอ่ะก็คืออ่ะไอ้ที่นั่นแหละบูบ็อก <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> นั่นแหละครับเรื่องนั้นแหละดีสุดแล้วในซีซั่นนี้นะครับผมแต่อันนี้ต้องพูดว่าถ้าเราพูดถึงการนำเสนอแนวโรแมนติกของมันในเรื่องนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะมันจะมีการแบบความหวานแล้วก็หยอดมุมมองใหม่ของตัวของ ไอเลฟนะครับผมมุมมองใหม่ของตัวเลฟเนี่ยแหละที่บอกว่าตัวของเลฟเนี่ยในอดีตของที่ตัวของจิวเห็นเนี่ยมันจะเป็นคนที่ชั่วร้ายมากแต่พอจิวมาเจอนิสัยแท้จริงของเลฟมันกลายเป็นหมาน้อยไปเลย <laughs> น่ารักดีเว้ยน่ารักน่ารักนะครับตามนั้นแหละก็จะเป็นเรื่องราววันนี้เนาะซึ่งสำหรับผมมาโดยรวมทั้งหมดอะถ้าผมพูดโดยรวมทั้งหมดนะคือเฉยๆมากนะตอนนี้ครับเพราะเนื่องจากว่าพอในระยะเวลานี่มันก็มีกี่เรื่องว่าที่เล่าอย่างนี้ <laughs> ตามนั้นนะครับก็คือเรื่องราวที่พระเอกตัวของนางเอกเราถูกทรยศเนาะถูกทรยศนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา10 ปีก่อนเพื่อแก้ไขอดีตคือพอตอนแรกไม่ต่างอะไรจากอนิเมะในย้อนเวลาทั่วไปมันตัดสินคือสิ่งเนี้ยพอร์ตของเนี้ยว่าน้อยเวลาประมาณนี้ก็คือย้อนเวลากลับมากู้แก้ไขตัวเองในอดีตอะไม่ใช่ถ้าเราไม่รวมเคสสตาร์เกตนะก็คือรวมเคสของแนวต่างโลกอะไรก็ตาม ก็พอตอนแรกก็จะเหมือนอย่างนี้ก็คือก็ง่ายๆคือเอาคนเก่าแม่งไม่ดีเลยหาคนใหม่ ซึ่งพอร์ตอย่างนี้ในปีนี้ก็มี 2 เรื่องเนาะถ้าคนคุ้นหูคุ้นตากันแต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับผมก็คือพอร์ตตอนแรกก็คืออ่ะ ตัวของนางเอกอะรู้แล้วว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แต่เราจะเห็นพลังนางเอกว่าพระเอกเป็นคนที่เป็นเก่งมาก เก่งจริงๆเว้ยในตอนแรกอะแต่แบบก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยพูดกันที่เหลือเพราะว่ามันมีข้อเสียที่ใหญ่มากก็คือละอะไรมันมีข้อเสียที่แบบใหญ่จัดมากนะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าพอเล่าถึงตอนแรกจะเห็นว่าตอนนี้คือตัวของจิวเรารู้แล้วว่าเหตุการณ์เมื่อปี 6 ปีต่อมามันเป็นยังไงเนี่ย6 ปีแล้วย้อนไป 6 ปีเนี่ยเพื่อแก้ไขตัวพระเอกแล้วเรารู้ว่าตัวของแบบ ไอเจเลตเนี่ยไอตัวของเจเลตเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอะไรก็ตามเราจะรู้ว่าเป็นยังไงนิสัยเป็นไง พอตัวเซเวตเนี่ยพอตัวจิวเนี่ยตัวของนางเอกเราเนี่ยมันก็อยากจะเปลี่ยนคู่รักแล้วก็ไปอยู่กับเลฟที่กลายเป็นจักรวรรดิทำให้ตัวพระเอกเราตัวนางเอกเราช็อกมาก แล้วพอตัวของแบบเลฟแม่งเจอความในแท้จริงแม่งกลายเป็นหมาน้อยเลยเฮียตามนั้นนะครับ แต่ว่าจิวก็พูดความจริงว่าอ่ะตัวของเลฟรู้ความจริงกับเลฟว่าเอ้ยนี่ไม่ยังไม่ใช่ความรักแต่เป็นคู่รักเป็นสัญญาไปก่อน แล้วก็จิวก็ให้คำสัญญาว่ามันหยอกความโรแมนติกก็คือให้ความสัญญาว่าฉันอยากจะให้ตัวของเจ้าชายเนี่ยมีความสุขอะไรนะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีที่บอกว่าไอ้เพราะว่าตัวของพระนางเอกเราเรารู้แล้วว่าตัวของพระเอกเรามันเกิดอะไรขึ้นและอาณาจักรนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีใครถูกทรยศบ้างอะไรก็ตาม ซึ่งในตอนแรกอาจจะไม่มีขนาดนั้นแต่เป็นการขยายความเรื่องราวน่าสนใจโอเค ตั้งแต่ตอนที่สองต้นไปเราจะเห็นความผิดปกติหลายอย่างที่ ผมพูดเลยนะ ผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วสักนิดนึงอาจจะรวดเร็วในมุมมองผม แต่ว่าสำหรับผมมองว่าศักยภาพของซีรีส์สามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ แต่เพียงแต่ว่าข้อเสียใหญ่ที่สุดก็คือ มันทำให้ตัวละครนางเอกแม่งเทพ เกินเหตุ จริง ๆ คือมันเทพเกินเหตุเว้ย คือเข้าใจอยู่ว่าประวัติศาสตร์ของพระเอกภาษาของนางเอกก็คือเทพแห่งสงคราม God of War อ่ะ มันคือเทพเทพีสงครามอ่ะ แต่ขอโทษนะครับผมก็ไม่คิดว่าตัวนางเอกเรามันจะถึงขั้นยกเรือบินขึ้นฟ้าได้อะมัน what the fuck he did คือมันพล็อตมันกาวก็พล็อตมันเป็นแนว comedy โรแมนติกก็จริงแต่ว่าพล็อตมันก็แบบ ขอโทษนะมึงจะกาวไปไหนเนี่ยคือพระเอกเรานางเอกเราแม่งแบบแม่งบิดแก่งคือมันแข็งแกร่งเกินอ่ะจนผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องจากนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยน่าติดตามขนาดนั้นเพราะว่าศักยภาพของเรื่องราวมันกลายเป็นตัวละครที่มันปูพระเอกเทพแล้วพระเอกนางเอกเรารู้ทุกอย่างอ่ะเรารู้สึกว่าเราจะไปสนใจขนาดนั้นเท่าไหร่แต่อันนี้พูดตัวว่า สิ่งที่มันดีต่อตัวของไอ้จักรวรรดิมังกรก็คือมันได้เห็นมุมมองที่ตัวละครนางเอกเราไม่เคยรู้เช่นแบบไอเหตุการณ์ที่ต้องมาอยู่ในอาณาจักรเนี่ยเช่นแบบไอเช่นตอนที่สองเนี่ยที่มีเหตุการณ์ที่มีตัวของเจ้าหญิงราชินีเนี่ยเจ้าหญิงราชินีชื่ออะไรนะ ผมก็ลืมจดเนาะ โอ้ยผมลืมจดไว้ ผมลืมจดไม่เป็นไรนะครับผมมีเจ้าหญิงไอเจ้าหญิงที่มันแบบเป็นคู่เป็นศัตรูรักของแล้วตัวนางเอกแล้วคือตัวเลฟเนี่ยได้มีแบบ something เลยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับไอเรื่องราวที่แบบจะขัดแย้งให้ตัวของเจ้าชายแม่งโดนสละราชสมบัติอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องราวตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่าสนใจดีที่แบบว่าไอเรื่องราวเราจะเห็นมุมมองของตัวนางเอกว่าตัวของเจ้าหญิงคนนี้ว่ามุมมองของเจ้าหญิงตรงนี้เป็นไงแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอ่ะชอบตรงนี้ก็คือมันขยายความตัวละครเสริมให้มีตัวละครเสริมที่ผมรู้สึกว่าผมอินกับเรื่องราวพวกเขาได้ดี ถึงแม้ว่าผมจะการขยายความเรื่องราวของมันอาจจะยังไม่แบบ ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวของมันรู้สึกว่าเราอินกับเรื่องราวเพียงเล็กน้อยก็ตามเพราะว่าพระเอกเรานางเอกเราไม่โชว์พระเอกเทพแล้วก็มีตัวละครโผล่มาก็คือตัวคาเมล่ากับชิคที่กลายเป็นตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอนาคตก่อน6ปีก่อนของไอ้เรื่องราว6ปีหลังจากนี้ของตัวของจิวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเรื่องราวตรงนี้ว่าไอ้การปูเรื่องราวพวกเขาจะยังไงต่อเพราะจากว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวละครจิวเนี่ยก็มีความ something กับ2ตัวละครบางอย่างแล้วก็มีความ something กับตัวเลฟบ้างเลยความ something กับเจเลตบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเรื่องราวตรงนี้อยู่ตอนที่3เนี่ยเป็นตอนที่ ทำให้เราเห็นว่าตัวของนางเอกเราใช้ความสามารถจาก6ปีได้เก่งขนาดไหนก็ตามแล้วมันก็เป็นปัญหาที่เดียวว่ามันอาจจะดูเวอร์เกินไปอันนี้ปัญหาชัดเจนว่าคือเธอเด็ก10 ขวบแต่เธอก็มีพลังแบบ จะยังไม่ได้อินเรื่องราว ตรงจากว่ามันเป็นซีนที่มันเน้นต่อสู้เนาะตามนั้นนะครับแล้วก็โผล่เหมือนกับความเป็นพระเอกเทพของมันจนผมรู้สึกว่า อาจจะยังไม่ได้อินที่ดีมากพอแต่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจกับเรื่องราวของจิวว่า เรื่องราวของจิวเนี่ยมันจะยังไงต่อไปเพราะจากตอนนี้คือมันคือเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วมันเปลี่ยนบริษัทใหม่แล้วอะไรก็ตามเนาะตรงนี้นะครับผมนี่คือส่วนที่ผมรู้สึกสนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวเราพูดก่อนว่า โดยรวมทั้งหมดอ่ะผมว่าซีเนี่ยพอที่จะดูต่อได้ตั้งแต่ตอนที่5ไปด้วยไปผมว่าผมพอจะดูต่อได้เพราะว่าศักยภาพมันอ่ะมันก็พอที่จะสามารถเล่าเรื่อยดีเพียงไม่ติดว่ามันจะไปติดหลุมเดิมๆอันนี้ผมกลัวอยู่เพราะว่าเอาจริงคือนะแนวโรแมนติกตอนนี้ก็ยังไม่มีเสน่ห์นะแล้วก็ comedy มันค่อนข้างที่จะจืด comedy ซีรีส์นี้จืดมากยกจากว่าไอหมาน้อยน่ารักของเราเนี่ยหมาน้อยนะครับผมแหมจอมจักรวรรดิชั่วร้ายกลายเป็นหมาน้อยมาทันทีเมื่อเจอนางเอกและนางเอกอายุก็10 ขวบด้วยที่กูกลัวโดนเฟทวิตด่ายิ่งหายเลย เฟทวิตแม่งดราม่าประสาทแดกตัวที่ว่าแม่งแยกแยะกับความจริงกับการ์ตูนไม่ออกเนี่ยปัญญาอ่อนที่หมายแต่มันก็ช่างแม่งเลยเหี้ยกูว่าเดี๋ยวแม่งก็มีฝรั่งแม่งดราม่าไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งกระทั่งเรื่องอะไรนะไอ้นะพยายามเกิดใหม่เป็นไอ้นั่นน่ะเด็กประถมอะแม่งก็โดนดราม่าทั้งว่ามึงตัดสินแค่ปกไอ้ว่าซีนี้มันก็อย่างเงี้ยตัดสินเรื่องย่อก็ด่าแล้วไอ้ซีนี้แม่งเป็นเบเดอร์เว้ยให้ประท้วงประท้วงประท้วงปยอตามนั้นนะครับเลเวลหัวโง่นี่สุดยอดมากเลยแต่ก็ตามนั้นแหละมาทีนี้ผมเชื่อว่า ศักยภาพมันอะมันสามารถทำให้ดีมากเพียงแต่ว่าคุณต้องขัดเกลาเนื้อหามันแบบมันดีมากกว่านี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆนะแต่ว่าก็พูดตรงว่าคอนเซปต์ที่ตัวละครนางตัวหลักพระเอกเทพอีกแล้วมันก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนาะตามนั้นนะครับโอเคมาเราพูดถึงงานแอนิเมชั่นนะครับ JC ถามว่าเรื่องนี้งานภาพ JC ทำให้ดีไหมก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะคือต้องพูดว่างานภาพในซีซั่นนี้ JC นี่ยังไม่มีเรื่องไหนที่ผมรู้สึกว่าแผ่วเยอะขนาดนั้นนอกจาก Magic Knight Rayearth Magic Lumiere เนาะตอนนั้นนะครับก็แต่เรื่องนี้ก็ผมรู้สึกว่างานภาพของมันอ่ะผมยังไม่ได้สังเกตแน่ชัดอะไรอย่างนั้นแต่เรื่องงานภาพนี้ได้ว่า JC ใส่ใจเรื่องนี้อยู่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ได้ดีเลยนะตามนั้นนะครับผมโอเค เรื่องงานแอนิเมชั่นนะส่วนด้านส่วนประกอบนะครับนักพากย์ภาคดีนี่หมดครับเพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิดปิดเฉยๆมากครับ อันนี้ผมเฉยๆมากเลยตัวซอประกอบเรื่องนี้นะครับก็คือซอประกอบเรื่องนี้สำหรับผมก็เฉยๆเช่นกันนะครับไม่ใช่ก็คือนะ <laughs> โอเคครับเราสู่คะแนนช่วง3ตอนแรกของซีรีส์เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ใจจากวิธีมังกรนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแนว comedy แฟนตาซีโรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวที่ตัวของนางเอกเราเนี่ยก็ได้แบบได้บรรตายแล้วถูกย้อนมา6ปีที่แล้วช่วง10ขวบเนาะแล้วก็จะเป็นคู่หมั้นกับเจ้าชายนะครับผมแล้วก็เธอป้องกันตัวเองจากหายนะเกิดขึ้นและพบแล้วก็ชายอื่นแต่ว่าชายคนนั้นกลับเป็นชายดีอาเดฟผู้ชั่วร้ายนะครับก็คือจากเล็บเนี่ยแหละและเคยเป็นศัตรูกับเธอในอนาคตและเขากลับยอมรับเสนอเด็กน้อยเหมือนเธอนะก็นับว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวความรักพล็อตย้อนเวลาที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีแต่ผมรู้สึกว่ามันคือพล็อตแนว ย้อนเวลา comedy โรแมนติกทั่วไปนะครับที่ผมรู้สึกว่าณตอนนี้เนื้อเรื่องไม่สนใจขนาดนั้นเพราะแนวโรแมนติกของมันยังไม่เดินขนาดนั้นนอกจากว่าตอนนี้ก็ตัวของนางเอกเราเป็นการแก้ไขรายละจากคดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องไปแต่น่าเสียดายที่ณตอนนี้เนื้อเรื่องมันอาจจะยังกลับไม่มีเสน่ห์มากขนาดนั้นตามเพราะจากว่าโอ้โหตอนนี้มันปูเนื้อเรื่องที่มันพระเอกเรานางเอกเรามันเน้นแอคชั่นจนแบบแม่งเวอร์เกินเหตุจนผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีเสน่ห์น่าติดตามขนาดนั้นแต่ก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามดีก็ต้องเราจับตามองว่าซีรีส์นี้จะเป็นไงต่อนะครับโอเค ตัวของ พิธีใจจากดีมังกรนะครับ Yarinaoshi Reijou นะครับผมให้5เต็ม10นะครับ ตามนั้นสำหรับผมมองว่าอาจจะยังเฉยๆอยู่เพราะว่าเนื้อหาของมันอาจจะไม่ดีเลิศขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าการเสนอเรื่องราวมันผมว่าเป็นเรื่องที่ติดตามดีจริงแต่ว่าเราต้องตามต่อว่าหลังจากนั้นเป็นต้นไปเรื่องจะกลายเป็นแนวธรรมดาทั่วไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะเพราะเนื่องจากการเสนอเรื่องนี้แม่งอยู่กับความพระเอกเทพเลยไปแล้วก็แนวพระเอกย้อนเวลากลับมาผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่เล่าให้น่าสนใจมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแนวเฉยๆทั่วไปเหมือนปีนี้นะครับปีนี้ก็แนวย้อนเวลาเรื่องนึงแม่งก็เฉยๆมากผมกลัวว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างนั้นผมเชื่อว่าศักยภาพมันสามารถทำได้เพียงแต่ว่า ผู้กำกับและคนเขียนบทจะมีเกิดมากพอในการกำกับให้รู้สึกว่าจากแนวธรรมดาเรื่องนี้จากที่เราคิดว่าเป็นแนวธรรมดานี้กลายเป็นแนวไม่ธรรมดาได้ก็ต้องดูกันแต่ตอนนี้คือสามตอนแรกเฉยๆอยู่นะครับไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะโอเคครับสามตอนแรกของซีรีส์ผมให้5คะแนนเหมาะสมไหมผสมกันโป้งครับแนะนำไหม ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทยด้วยผมอาจจะไม่แนะนำจนกว่าจะมีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วกันแต่ถ้าคุณแบบรีบอยากดูแล้วพี่อะไรก็ตามอยากรู้เรื่องนี้เป็นไงก็ลองไปหาดูก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เฉยๆนะครับโอเค Yarinaoshi Reijou wa Ryuutei Heika wo Kouryakuchuu ครับเริ่มต้นชีวิตใหม่พิธีใจจากวลีมังกรนะครับ3ตอนแรกผมให้5เต็ม10นะครับโอเคประมาณนี้นะเอาล่ะจบแล้วการพูดคุยไม่ซินฟอร์224เรื่องนี้ครับก่อนการ3ตอนแรกเป็นกันบ้างฮะนะครับถ้าชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องน่าจะเป็นนั้นต้องติดตามชมผมโอเคส่วนในกับพวกใหม่หลังหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย